หมดแล้ว
หมดแล้วยัง
หมดแล้วเฮ้ยอันนี้มันทำยัง เอ้าเชี่ย LM ไส้วันเดอร์ของพี่ก๊อฟเฮ้ยก๊อฟอ่ะ
เอ
ก๊อฟตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
จะกินไหมเอาเนี่ยยอดเนี่ย
เมื่อกี้เอง ฮะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
กินยอดเปล่า
เมื่อกี้
ไอ้จิมกินยอดเปล่า
เจมส์กิน
ไม่กินจะได้กิน
ครับสดเลยเหรอ
สดเนี่ยให้ทางบ้านเขาจะได้จะได้ไม่ต้องเป็นห่วง
อยู่นี่นะ ทีเนี้ยหายไปไหนอะไม่ที่ที่เดียวคุณตกตามที่แรกเลย
กินแล้วนะ
อ๋อเออ เออ นี่หายเนี่ยมันเพิ่งออกฤทธิ์นี่วะ
ไหน
ตาเติม
อ๋อตาตึง ตาหนัก ตาเริ่มหนัก
ไม่ใช่ มันมันฝ้ามันฉ่ำมันฉ่ำ
อืม
ตาหวาน
ตาเหมือนตาล่างมันเริ่มหนัก
ทิมตาแตก
รู้สึกเหมือนเราใส่คอนแทคเลนส์เลยว่ะเฮ้ย
ตามนจะหนักหนัก
ไม่หนักอะอันนี้มันเยอะมันเหมือนกับตามันแฉะ
เออ เชอะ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 ออกฤทธิ์เลย
ไอ้เมาเมาคนดู
บอกนะอยู่อยู่ร้านไหนวะคืนนี้อยู่ร้านไหน
คืนนี้อยู่ร้านเอ่อ
ทูไหน
มาซี่มาซี่ร้านจู๊ดนะครับ
ริมน้ำ
ใครว่างมาได้นะครับริมน้ำครับ ร้านนี้บริการ 24 ชั่วโมงนะฮะ
อืม
ย่างยังมีให้กินเลย
เซเว่นยังอายนะ มีหมูย่างขายด้วย
อืม
สั่งมากินเอง
มีทุกอย่างครับ
จะมีพนักงานเสิร์ฟสาวเสื้อส้มสองคนนะครับร้านนี้ ถ้าเรามา
เริ่มดี เริ่มดี
มาดูเลยเซิร์ฟดีดี
เริ่มดี
อะไร
เริ่มดี
เออตากูเริ่มยำๆเริ่มมีอาการต้องนานแล้วห่าง
วันนี้ดีเจเราไม่ได้ทำงานนะครับหยุดปกติจะมีดีเจเปิดเพลงเบาๆ
สงสัยกันเลิกแล้ว
สไตล์หมอลำซิ่ง
เฮ้ยแล้วไอ้ชิ้นนี้ไปไหนแล้วเนี่ย ใครแบกอะ
เรียบ
โอ
อยู่ในปากนะค้รับ
ยมันแล้วอื้อหือไม่ทัน
เรียบร้อยแล้ว อยู่ในนี้ละ
เฮ้ยมันเหมือนไงวะ
อุ่นพุงแล้วพวกนี้
ไม่หมดแล้วเนี่ย
เป็นไร
เอาเล่เนี่ยมันเนื้อหมูนั่นเลยไอ้เดือน
นี่มันมัน
เสร็จไอ้แดงแล้วคราวเนี้ย
โอ้ยเพลง
ต่อไหนดีคืนนี้
เพลงมัน
ทีนี้ต่อออบิทนะครับออบิท
นี่อย่างเงี้ยดี
ต้องผ่านจันเจ้าขา
ต้องต้อง
รวมตัวกันที่สามเหลี่ยมนะครับผม
ผ่าน แรก
มวนเนี่ยฟังเพลง
ไปจบที่สามเหลี่ยมนะครับ
ไปเลยเอ้ย
นิ่มเลยเพลิน
สุดท้าย
ตีห้ากลับบ้านหมูก็หมดแล้วอิ่มแล้ว พนักงานเสิร์ฟของเรายัง
ไม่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 ต้องไม่ต้องเห็นไม่ต้องแค่นี้พอละอืม
หมูกระทะนะครับ
ไม่มีไข่เลย